สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เรามีเมนูอร่อยๆแซ่บๆมาฝากนะคะ วันนี้เรามาทำต้มแซ่บด้วยกันนะคะ ต้มแซ่บอร่อยเผ็ดๆเปรี้ยวๆค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ สูตรอยู่ในวิดีโอนี้แล้วก็ด้านล่างคอมเมนต์ค่ะ เปิดไฟแรงนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ พอใส่หมูลงไปแล้วนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ ปล่อยให้หมูต้มอีกสิบนาทีค่ะ เพื่อรอให้โฟมออกมาแล้วตักโฟมออกแล้วค่อยใส่เกลือค่ะ พอใส่หมูลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมทุบนะคะ ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ รอให้เดือดแล้วก็ให้เป็นฟองขึ้นมาแล้วค่อยตักฟองออกค่ะ พอฟองลอยขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ตักออกให้หมดนะคะ หลังจากสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็ตักฟองออกจนหมดแล้วค่ะ แล้วก็มาใส่เกลือลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ ก็หรี่ไฟลงมาเป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็ต้มหมูต่อไปสักอีกสิบนาทีนะคะ ต้มต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูออกมานุ่มและมีรสชาติอร่อยค่ะ พอต้มครบสิบนาทีแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องเทศส่วนที่เหลือลงไปนะคะ หอมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ข่าค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ตามด้วยพริกป่นนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องแกงเข้ากันอีกแปดนาทีค่ะ หลังจากครบแปดนาทีแล้วนะคะ เราก็มาใส่ผักชีใบโหระพาเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็คนนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ พอใส่มะนาวลงไปแล้วนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ ตอนนี้ต้มแซ่บก็เสร็จแล้วค่ะ ต้มแซ่บสูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ ต้มแซ่บพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะ ต้มแซ่บรสจัดจ้านมาลองทำกันดูนะคะ ต้มแซ่บอร่อยเผ็ดๆเปรี้ยวๆค่ะ หวังว่าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนคงชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ